สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมิว สิริลภัสโดนปลดจากรายการโดนปลดฟ้าผ่าอีกคนแล้วล่ะครับสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวหมิว สิริลภัสเพราะไม่นานมานี้ก็โดนปลดจากการทำหน้าที่พิธีกรรายการปลดหนี้พลิกชีวิตหลังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เต็มที่มาตลอดสองปีงานนี้หลายคนก็สงสัยใหญ่เลยว่าสาเหตุโดนปลดครั้งนี้จะเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าตัวโพสต์ถึงเรื่องการเมืองรวมถึงฟาดการทำงานของรัฐบาลหรือเปล่าล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์รายยาวเพื่อบอกเล่าสาเหตุในการโดนปลดครั้งนี้แล้วซึ่งสาเหตุมาจากการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมผ่านทางโซเชียลมีเดียรวมถึงใช้คำหยาบทั้งที่เป็นคนสาธารณะจึงทำให้ต้องปลดออกจากรายการซึ่งเจ้าตัวก็น้อมรับตรงนี้และจะปรับปรุงตัวเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยครับแฮชแท็กมานี่เดี๋ยวสีจะเล่าให้ฟังยาวหน่อยนะคะเพราะเขียนส่งท้ายแล้วเมื่อก่อนเวลาทำงานพิธีกรจะมีอาถรรพ์อยู่อย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับหมิวบ่อยๆคือแต่ละรายการอยู่ได้แค่หนึ่งปีแล้วก็ต้องแยกย้ายแต่มีหนึ่งรายการที่นับนับดูแล้วหมิวทำมาร่วมสองปีแล้วนั่นก็คือรายการปลดหนี้พลิกชีวิตตั้งแต่วันแรกที่ได้ไปอาจจำได้เลยว่าหลังจากสี่วันนั้นพอกลับถึงบ้านคือตุยเย่ไปเลยเพราะใช้พลังมากๆในการทำงานหลายๆครอบครัวที่หมิวได้ไปเห็นเรื่องราวบางครอบครัวหมิวได้ช่วยเหลือมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างให้เรากลับมาคิดตกตะกอนว่ายังมีคนที่ลำบากขนาดนี้อยู่ในบ้านเราจริงๆหรือสองปีที่ผ่านมาหมิวรักและตั้งใจกับรายการนี้มากๆแรกๆหมิวจะถามทุกคนตลอดว่าโอเคไหมต้องปรับตรงไหนหรือเปล่าเราอยากให้งานของเราออกมาดีที่สุดจนวันหนึ่งได้เจอกับพี่โอ๊คซึ่งเป็นเหมือนพ่อเหมือนครูเหมือนโค้ชพี่โอ๊คสอนทุกอย่างบอกทุกอย่างทำให้หมิวพัฒนา skill การเป็นพิธีกรขึ้นมาอีกหลายขั้นเลยแหละและพี่โอ๊คคนนี้เช่นกันที่ได้เปลี่ยน mindset การทำรายการนี้ของหมิวออกไปอย่างสิ้นเชิงด้วยประโยคที่ว่าหมิวอย่าคิดว่าหมิวมาทำงานหมิวคิดใหม่ให้คิดว่าหมิวมาช่วยคนเชื่อไหมประโยคนี้ประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตหมิวเลยหมิวดีใจทุกครั้งที่จะต้องออกกองยิ่งเมื่อต้องไปคุยกับผู้เข้าแข่งขันเพื่อทำการบ้านก่อนยิ่งฟังเรื่องเศร้าเรายิ่งมีพลังในการทำงานขอบคุณหลายๆเรื่องราวที่ทำให้หมิวได้ข้อคิดดีๆหลายอย่างจากการทำรายการนี้แต่น่าเสียดายค่ะเพราะวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หมิวได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่โทรมาบอกหมิวว่ามีความจำเป็นต้องถอดหมิวออกจากรายการเพราะการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมของหมิวในโซเชียลมีเดียหมิวขอน้อมรับความผิดและต้องขอโทษด้วยค่ะที่ใช้คำหยาบคายไม่สุภาพทั้งๆที่หมิวเป็นบุคคลสาธารณะควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ จะเป็นเทปสุดท้ายที่หมิวได้ทำรายการนะคะรู้สึกใจหายเหมือนกันแล้วก็เสียดายที่จะไม่ได้ออกไปมีส่วนร่วมในการช่วยคนในด้านนี้อีกแล้วแต่หมิวจะยังขอเป็นกระบอกเสียงในด้านอื่นๆแทนก็ได้ค่ะและสัญญาว่าจะใช้ภาษาที่สุภาพและระมัดระวังในการใช้คำตรงๆมากขึ้นค่ะขอฝากความตั้งใจความทุ่มเทและพลังทั้งหมดไว้กับพิธีกรชายหรือพิธีกรหญิงคนต่อไปด้วยนะคะหมิวไม่เสียใจที่ถูกปลดออกเพราะทุกครั้งที่หมิวทำงานหมิวเต็มที่ตั้งใจและพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะให้แต่ละเทปออกมาดีที่สุดแต่ก็คงเสียใจค่ะเพราะนี่คืองานที่หมิวรักรายการที่หมิวรักและตั้งใจมากๆเรียกว่าทำงานให้แบบถวายหัวเลยก็ได้ทุกคนที่เคยร่วมงานกันมาน่าจะทราบกันดีฝากติดตามกันต่อนะคะถึงจะไม่มีหมิวอยู่ในรายการแต่ยังมีความตั้งใจดีๆของรายการที่จะช่วยคนที่กำลังลำบากอยู่เหมือนเดิมค่ะขอบคุณทุกๆคนที่จำหมิวได้จากรายการนี้มันทำให้เห็นว่าเมื่อเราทุ่มเทและตั้งใจทำอะไรสักวันมันจะต้องตอบแทนผลมาทำให้เราชื่นใจได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งสุดท้ายหมิวต้องขอโทษผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะที่ทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นคนสาธารณะหมิวจะกลับไปแก้ไขและจะระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะตอนนี้ถ้าไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีก็มาติดตามกันทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ YouTube สิริลภัส Story ไอ จี หมิว Lady เอ็ม หกสิบสอง Twitter หมิวสิริลภัสไม่ต้องห่วงนะคะความตั้งใจและอุดมการณ์ของหมิวจะยังเหมือนเดิมแต่คงจะต้องลดความเกรี้ยวกราดลงจะพยายามใช้คำที่สุภาพขึ้นและยังขอเป็นกระบอกเสียงต่อความไม่ถูกต้องความไม่ยุติธรรมเหมือนเดิมค่ะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอโทษสำหรับการทำตัวไม่เหมาะสมค่ะปรหมิวทำพิธีกรได้นะคะเต็มที่ทุกงานเผื่อใครสนใจฮ่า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 ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะจ้างได้ไม่ดื้อลาก่อนปลดหนี้ขอบคุณที่เข้ามาเป็นสิ่งดีๆอีกอย่างในชีวิตเรานะยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีบนดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลกเรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นเสียดายมากที่จะต้องเลิกทำรายการนี้ซึ่งในเรื่องของการใช้คำหยาบคายนั้นเจ้าตัวก็จะนำไปปรับปรุงแต่ยังยืนยันจะเป็นกระบอกเสียงต่อความไม่ถูกต้องและความไม่ยุติธรรมเหมือนเดิมซึ่งเจ้าตัวก็ได้ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยมีทั้ง Instagram Twitter และช่อง YouTube เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบและอยากสนับสนุนสาวคนนี้ต่อก็สามารถเข้าไปติดตามตามช่องทางที่เจ้าตัวให้ไว้ได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ